สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเสนอเมนูสเต็กเนื้อค่ะ เนื้อที่เราใช้วันนี้เป็นส่วนของสันแหลม เป็นเนื้อส่วนที่ตัดมาจากส่วนของซี่โครง มีลักษณะชิ้นกลมแบน เนื้อมีความนุ่มและชุ่มฉ่ำด้วยไขมัน ได้รสชาติเนื้อแบบเข้มข้น เหมาะสำหรับทำสเต็กค่ะ ใส่เกลือและพริกไทยเสร็จแล้วหมักทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ ย่างเนื้อครั้งที่ 1 ย่างข้างละ 90 วินาที หรือแล้วแต่ความหนาของชิ้นเนื้อนะคะ ย่างเนื้อครั้งที่ 1 เสร็จแล้วเราจะพักเนื้อไว้ประมาณ 5-8 นาทีนะคะ น้ำมันร้อนแล้วย่างเนื้อรอบที่ 2 เลยค่ะ เลือดหรือโปรตีนที่อยู่ในจานเราไม่ทิ้งนะคะ เก็บไว้ทำน้ำซอสค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สเต็กราคาหลักร้อย อร่อยระดับภัตตาคารเลยนะคะ ห่อฟอยล์ 5-8 นาที วิธีนี้จะช่วยกักเก็บรสชาติในเนื้อและทำให้เนื้อสเต็กมีรสชาติดีขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราไปชิมกันเลยค่ะ
อร่อยมาก